สวัสดีครับ วันนี้ช่องตามใจฉันเต็ม จะพาทุกท่านไปชมตัวอย่างเหรียญพยัคฆ์แสนล้านหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผมเหรียญนี้สร้างโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับผม จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันครับผม มามาเริ่มต้นจากเหรียญแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับเสือนะครับผม เป็นเหรียญที่สร้างมาได้สวยมากๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะออกในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเหรียญที่เราพาทุกท่านมารับชมกันนะครับผม จะมีทั้งเหรียญที่เป็นสีประจำวันเกิดนะครับผม เป็นสีประจำวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม เหรียญรุ่นนี้สร้างออกมาได้สวยมากๆนะครับผม ใครๆถ้าพี่ๆท่านไหนต้องการเก็บสะสมเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้กระแสมาแรงมากๆนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังหาเก็บหาจองกันได้นะครับผม ก่อนพระออกเดือนธันวานี้นะครับผม ก็หาหากันได้นะครับผม หาจองตามศูนย์จองต่างๆนะครับผม อันนี้เป็นการร่วมบุญนะครับ สร้าง สร้างศาลาสร้างโรงพยาบาลนะครับผม ร่วมบุญกับหลวงพ่อพัฒน์กับคุณป๋องสุพรรณกันนะครับผม เหรียญสวยมากๆนะครับ รุ่นนี้ผมแนะนำว่าให้ต้องใครต้องเก็บให้ได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับคุณป๋องสุพรรณและศรัทธาในตัวของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ไม่ควรพลาดเหรียญรุ่นนี้นะครับผม สร้างมาได้สวยมากๆนะครับผม นี่คือใบรายการนะครับในการ ในการจัดสร้างนะครับผม ครับผมก่อนจากก็ต้องฝากช่องตามใจฉันเต็มๆด้วยนะครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามใจฉันเต็มๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ